ไงงง
โอ้โหเขาเป็นเรื่องมาถือแล้ว
อ่ะจับไว้ เออ กูใส่เบายุ่งกัน
หนาครับมันหนา ปกติเบายุ่งเทปเดียวแหละนี่
บ่แล้วสมุนขี้ข้านเมื่อย
ระวังถือปากเบานะ
ถือรถ ปากกูแล้วมันปากคม
งานการก็มาเห็นเบาหมดตัวนี้
เอาจับนี่ไว้นี่ นอนมาอย่างเดียว ทางนี้อะไรไปไอ้ทุกคน
อย่าไว้อย่าไว้
เป็นด่าอีกเลยท่าน่ะ
อย่าไว้ เอองานเร็ว วิ่งอีกแล้ว นะไปเลยนะ
ไปใส่
เบายุ่งจัดการเลย
มึงงัดตัว
เบาวุ้นแผนกดึงยางได้เลยนี่
งัดซอยกันตัว
เฮ้ย โอ้ยเบาวุ้นก็บ่ออกอีกเลย
เอางัดเบิ่ง เอองัดเบิ่ง ห่างก็มาใส่
ดูเบาวุ้นก็บ่ได้เห็นบ่น่ะ
เอา ดึงเอา
มาดึงไฟเนี่ย
นั่นบ่พออีกแล้ว อาวุธนี่ ดึงดึง เร็ว แท้เลยว่ะ เดี๋ยวหมุนหมุนหมุนทางหมุนทาง หมุนทางอีกเออน่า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 จาดซื้อมาได้เนาะ อ่ะปะสติมเย็นจัดไป ใส่ยางในเข้าไป ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอามันเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ คิมล็อกนะครับคิมล็อกล็อกไว้
มาแล้วไงเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ไป
มาแล้ว
ไล่เลยพี่น้อง
หายดีแล้วเว้ย
บอลลอบอลลอซ่า งานไม่ทำรำอย่างเดียว ได้ยา งานไม่ทำรำอย่างเดียว เจ็บเลยป่ะดอก นี่คือลูกเองว่ะ เออ ทำไมนะทั้งหมดเออ นั่นแหละคุณจะควบนะ ว่าโหด ยอมไม่ทันละ
ยิงออก ไม่ต้องยิงออก
ปั๊บ ไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ต้องเฝ้าคนมาเฝ้ากัน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คนถ่ายอยู่
เฮ้ยไม่รีบหรอก
เห็นป่ะท่าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยท่าสวิง เนี่ย
แต่นู่นแหละ4 โมง ทำงานอีกชั่วโมงไม่เลิก
เขาว่าปะยางนอกสถานที่24 ชั่วโมงเนาะ
เออใช่
เราก็ปะ24ไปเลย
ใช่ อันนี้สี่เลย
ปะให้มันนานๆดึงราคาก่อน
นี่คันตรงไหนไม่มีคันตรงไหน เกมองหาคันนี่ไม่ใช่เกคันตรงไหนอ่ะ เห็นไหมล่ะ
ก็ยังงงอยู่มันบอกให้ไล่
มันไม่มีคัน
ไล่คันตัวนี้เลย
ปุ๊บขวางขวาง
คือพยักหน้าอย่างเดียวแล้ว
คันตรงไหน มันไม่มีคันแล้ว ก็มันนั่นเป็นคนบอกเลยปรับพื้นทั้งหมดเนี่ย
ปุ๊บ
เดี๋ยวเขามาเก็บระดับฝาไล่เช็ด ทั้งบทนั่นแหละ แล้วก็บทบอกให้รถบด ตาม
ก็เนี่ยมันสวนกับผมมาเมื่อกี้เนี่ยมันบอกว่าให้บอกพี่ตีบอกว่า ไอ้ในแปลงไม่ต้องมายุ่งเลยมันบอกว่าให้ไปไล่ไอ้ตรงคันฝั่งนี้กับฝั่งนี้พอแล้วมันบอกมันอยู่ตรงแปลง
ไม่ต้องไล่ตรงไหนคัน เออคันนี้นี่ก็ลงไปลงตรงหัวนู้น นี่ก็จะลงไล่ไปก็ไม่ลงหรือจะลงยาวไปนู่นก็ไม่ลง ไปลงได้อย่างนั้นโอ้โหแล้ว
ครับ
ดำ